มั่งคั่งไปด้วยความรักหน้าที่การงานสุขภาพที่ดีนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ
ว้าว ปรบมือให้คุณอ้ำนะคะ เชิญคุณน้องโบเลยค่ะ
ของผมก็ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ขอให้ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ ทุกคนมีความสุขมาก แล้วก็ขอให้ได้เจอสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ครับ
ว้าว ทุกคนไม่ตามหาอะไรเลย ทุกคนตามหา นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอ้ำและคุณอาโปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญร่วมถ่าย
ตระการตากับนาฏลีลาระดับชาติ จากคณะนาฏศิลป์สิ่งยี่จากประเทศจีนนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ เราก็ได้มาพร้อมกับซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองท่านขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณ
恭喜呀恭喜，发呀发大财，好运当头，坏运啊永离开。
恭喜呀大家，黄金装满袋，眉开眼笑，得意呀又开怀。
咚咚咚锵，咚咚咚锵，咚咚咚锵，咚锵咚锵，咚咚咚锵，咚咚咚锵，咚咚咚锵，咚锵咚咚锵。
发了财呀，大家忙又忙。
เดินตามมาอยู่
รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก ไม่พอแล้วก็พอ อย่าไป
คุณน้ำ